บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สุผู้สุคน มาตามแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ฉลอง วันพุธที่ยี่ วันพุธที่ยี่สิบสี่ว่ามันยี่สิบสองยี่สิบสองผ่านไปแล้ว วันพุธที่ยี่สิบสี่ธันวาสองห้าหกแปด เพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็หยุดไปหลายงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะหยุดไปหลายงวดแล้วเพิ่นบ่ใครมีเวลาเพิ่นทำงานเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ทำงานคือกัน มาเบิ่งผลลาวพัฒนา บ่เห็นหุงเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนา เมื่อวันจันทร์ที่ยี่สิบสองเห็นบ่ หกสามกับห้าเก้า หกกับสามวันนี้บ่ไปใส่เนาะพี่น้องเนาะ ออกสามศูนย์ศูนย์สามแล้วก็มาออกกันหกสาม ส่วนหกเดี๋ยวก็หกสี่โอ้สี่หกแล้วก็มาหกสาม เลขลาวเนาะพี่น้องเนาะเอา สามกับหกอยู่กอดข้อกันมากต่างหาก อ่ะมาดูกัน วันพุธ ยี่สิบสี่ ธันวา หกแปด วิ่งบนล่าง หนึ่งกับศูนย์เด้อพี่น้องเอ้ย หนึ่งกับศูนย์ เพิ่นเน้นหนึ่ง เด่นหนึ่ง รองศูนย์ หนึ่งสอง ศูนย์สอง สี่ศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสามบ่เห็นมาโดนเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งสาม โดนเติบละ ศูนย์สาม เก้าศูนย์ หกคู่นี่เด้พี่น้อง หกคู่หกหางนี่บ่หลายถือว่าบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ พอดีพองามอยู่ หกคู่บนล่างไปกลับ มีเลขสามตัวน้ำสามคู่นะพี่น้องเอ้ย ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง เอฟ ซี ที่ว่าเอ้า มันเลขสามตัวคือเป็นสามหนึ่ง เลขสองตัวคือเป็นหนึ่งสาม เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับ พี่น้องเฮาบัดที่สงสัย เลขมันบนเลขเพิ่นบนล่างไปกลับนะ ศูนย์ ศูนย์ สอง ของเพิ่นใส่แมงงองแงงความเฮาบ่บ่ต้องใส่แมงงองแงงนำเพิ่นก็ได้เนาะพี่น้อง อืม เลขสามตัวก็สามคู่ เลขสองตัวก็หกคู่ เพิ่นก็เน้นให้สามคู่เด้อพี่น้องเด้อ เน้นหนึ่งสอง แล้วก็สี่ศูนย์ ตัวเน้น แล้วก็หนึ่งสาม นี่แหละตัวเน้น ศูนย์สองศูนย์สามก็เก้าศูนย์นี่เป็นตัวร่องดอกพี่น้องนี่ อันนี้เป็นตัวร่องดอกนี่ บาทนี้สามตัวเน้นนี่บาทนี้ นี่สามตัวเน้น นี่สามตัวเน้น ตัวตีกรอบนะพี่น้องแต่ว่าภาษาสีคนหลาย วันพุธที่ยี่วันพุธที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสองห้าหกแปดลาวอาจารย์ฉลอง บนล่างวิ่งหนึ่งกับ วิ่งหนึ่งกับศูนย์เพิ่นเน้นหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสามศูนย์สองศูนย์สาม สี่ศูนย์เก้าศูนย์เพิ่นเน้นนี่ เพิ่นเน้นหนึ่ง สองหนึ่งสามแล้วก็สี่ศูนย์ เลขหกคู่เพิ่นเน้นสามคู่ ส่วนเลขสามตัวนี่เป็นตัวเน้นได้นี่ ศูนย์หนึ่งสองนี่เป็นตัวเน้น อันนี้ตัวร่องดอกศูนย์ สามหนึ่งนี่เป็นตัวร่องแล้วก็ ศูนย์ศูนย์สองก็เป็นตัวเน้นนะพี่น้องนะแคปหน้าจอเอา เอาขั้นมากก็จังจัดบ่มากเข้ากับพานเนาะพี่น้อง หรือว่าขี้แคปเอาลายมือของอาจารย์เพิ่นนี่ก็ได้จังงามดีนะพี่น้องเด้อ จังบ่ไล่ตา เอาขอบคุณอาจารย์ฉลองหลายๆครับผมมันมันกันพี่น้องก่อนปีใหม่นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคได้พี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม